ชีวันพูดเมื่อเช้าว่าเด็กผมว่าอย่าเขย่าหนังสือนั่นแหละครับแล้วเรายกขึ้นนะครับ ลอยขึ้นมาบนท้องฟ้าแม้ว่ามีชีวิตชีวาขึ้นครูก็ลอยแค่นี้ก็พอนะไม่ใช่เต็มที่นะลอยขึ้นบนท้องฟ้า ป้ามากไปแล้วป้า เอาง่ายๆก็พอนะครับดูนะครับเจ้าเต่าคลานตุ้มเตี้ยมนะครับแต่ไม่ใช้มือช่วย มันทำให้มีการเคลื่อนไหวเห็นไหมครับ อาจารย์สังเกตไหมเมื่อกี้ผมทำยังไง ปิดเห็นไหมครับผมแอบปิดนะครับแอบปิดแต่ต้องเนียนนะครับแบบปิดไม่ใช่ปิดเอาเป็นเอาตายนะครับปิดอย่างนี้เพราะว่าเด็กจะพุ่งความสนใจมาที่หน้านี้ใช่ไหมครับ มีคุณครูบางท่านเอาไปใช้น่ารักมากเขาบอกว่าเพื่อนตัวแรกที่วิ่งมาช่วย หูใหญ่ๆจมูกยาวๆตัวใหญ่ๆใครเอ่ยใบ้ให้เด็กฟังก่อนไหมครับน่ารักมากเลยเด็กทำอย่างนั้นก็ได้นะครับเป็นการใบ้คำเห็นไหมคอยาวๆมีลายสีเหลืองสีน้ำตาลเห็นไหมครับอันนี้คือการใบ้คำใบ้คำแล้วก็ให้ลูกๆเราได้ถ่ายนะครับเป็นเล่นคำถ่ายกับเด็กๆนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมใช้บ่อยนะครับแล้วก็มีวิธีการใช้เฉพาะที่ชัดเจนนะครับ อ่ะ หันหน้าคุณปีดาเหมือนจะหมดลม คนต่อไปเชิญเลยครับ
เราประชุมกลุ่มย่อยกันข้างหลังว่า เดี๋ยวใครจะขึ้นต่อดี พี่พี่ดาวแมวพี่ไป เอาตรงนี้ได้ค่ะ เดี๋ยว เราต้องวางแผนกันหนักมากนะคะ ช่วงบ่ายแล้วก็แสงแบบนี้อากาศแบบนี้หลังคาเตี้ยๆแบบนี้ เรากลัวกันมาก เราก็เลยคิดเมื่อกี้คุยกับอาจารย์ชีวันว่าเอาไงดีว่าพี่สงสัยครูจะไม่ไหวใช่ไหม <laughs> ก็เลยเดี๋ยวต้องอ่านหนังสือให้ฟังเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ชีวันจะมาชวนทำกิจกรรมต่อเนื่องจากหนังสือเพื่อให้คุณครูเห็นว่าในหนังสือทุกเล่มเราสามารถเชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมต่างๆ เพื่อการพัฒนาทักษะที่จำเป็นของเด็ก การทำศิลปะก็ได้พัฒนา กล้ามเนื้อเนาะสายตาสมองความคิดสร้างสรรค์ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้จบอยู่เพียงแค่วาดรูประบายสี อาจารย์ชีวันมีกิจกรรมพับกระดาษ ในขณะที่บางที่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้ดีเนี่ยเราควรจะมาเจอกันเนาะเอาหนังสือไปใช้ไปทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาเด็ก แล้วกลับมาแลกเปลี่ยนกัน หลายที่พาเด็กออกนอกห้องเรียนต่อจากหนังสือหนึ่งเล่ม เช่น หนังสือเรื่องบ้านใบไม้ พาเด็กไปสำรวจแมลง พาเด็กไปดูต้นไม้อ่อนต้นไม้แก่สีเขียวสีน้ำตาล ขยำใบไม้ระหว่างใบไม้อ่อนกับใบไม้แก่เสียงเป็นยังไง มันไม่ได้จบแค่วาดรูประบายสีหรือพับกระดาษ แต่ว่าเนื่องจากคุณครูยังไม่ได้หนังสือไปใช้ ยังไม่ได้ทดลองกิจกรรมนอกห้องเรียน เราก็เลยไม่ได้งอกกิจกรรมแบบนี้ แต่ถ้าคุณครูมีโอกาสเมื่อไหร่ที่เอาหนังสือไปใช้ มีกิจกรรมต่อ อยากให้ได้แลกเปลี่ยนกันนะคะ แล้วมันจะมันจะยิ่งงอกงามหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ย มันจะต่อยอดไปไกล แล้วราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทคุณครูก็จะบอกว่ามันถูกมากๆ เอายังคะ มาไหม อ๋อ เดี๋ยวเราต้องรอ เดี๋ยวรอรอจอแป๊บหนึ่งนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อเรื่องว่าทายซิทายซิหนูรักพ่อมากแค่ไหน แปลจากภาษาอังกฤษชื่อ Guess How Much I Love You ซึ่งเป็นหนังสือที่ ยอดฮิตมาก ดังมาก ที่ฝั่งอังกฤษ พิมพ์ครั้งแรกที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็ทำหลายเวอร์ชันมาก เป็นเล่มเล็กๆ เป็นตุ๊กตา เป็นอะไรต่ออะไร แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยมีวาสนาได้พิมพ์แค่ ห้าพัน เล่มแล้วก็จอด ห้าพัน เล่มนี่ถือว่าเก่งมากนะคะ แต่เนื่องจากว่าผู้ใหญ่ของเราคือผู้ที่มีอำนาจเต็ม ในการซื้อหนังสือ พอเห็นรูป โอ้ยกระต่ายมันไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลย มันไม่ขนฟูตาแป๋วอย่าไปซื้อมันเลย แต่โดยที่พิจารณาอย่างเดียวว่ามันไม่น่ารัก บางคนแทบจะไม่เปิดอ่าน พอดูอุ้ยกระต่ายก็ไม่เห็นหน้าแล้วหน้าอย่างกะลา สองร้อยสิบ บาทอย่าไปซื้อมันเลย แต่ในขณะที่บางครอบครัวที่ซื้อแล้วไปอ่านให้ลูกฟังอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ย พบสิ่งมหัศจรรย์มากมายจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันค่ะ ชื่อเรื่องทายซิทายซิหนูรักพ่อมากแค่ไหน เรื่องโดยแซมแมคฟาร์นีแปลโดยแอนนิต้า เอ้ยไม่ใช่แปลวาดรูปโดยแอนนิต้าเจอแลน อ๋อ มีชื่อผู้แปลด้วย แปลโดยธีระวงศ์คณิตเวช นี่อยากอ่านตรงนี้แหละ ตอนนี้จากผู้แปลจากผู้อำนวยการมาเป็นผู้กดสไลด์ให้เรา กระต่ายน้อยสีน้ำตาล เกาะหูยาวๆของพ่อกระต่ายแน่น เตรียมตัวจะไปนอน กระต่ายน้อยอยากรู้ว่า ดูท่ามันดึงหูพ่อมันนะคะ น่ารักขนาดไหน กระต่ายน้อยอยากรู้ว่าพ่อกำลังฟังมันอยู่หรือเปล่า จึงถามขึ้นว่า ทายซิทายซิหนูรักพ่อมากแค่ไหน พ่อทายไม่ถูกหรอกลูก กระต่ายสีน้ำตาลบอก มากเท่านี้ไง กระต่ายน้อยบอกพ่อพร้อมกับกางแขนออกกว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้ พ่อกระต่ายสีน้ำตาลก็กางแขนออกกว้างกว่าและบอกลูกว่าแต่พ่อน่ะรักลูกมากเท่านี้เอง โอ้โหมากจังเลยกระต่ายน้อยสีน้ำตาลคิด หนูน่ะรักพ่อสูงลิบเท่าสุดมือหนูเลยกระต่ายน้อยบอก พ่อก็รักลูกสูงลิบเท่าสุดมือของพ่อเลย สูงจริงๆด้วยกระต่ายน้อยสีน้ำตาลคิดว่ามันอยากจะมีแขนยาวๆเหมือนพ่อบ้าง แล้วกระต่ายน้อยสีน้ำตาลก็เกิดความคิดดีๆขึ้นมันจึงตีลังกายกขาขึ้นแตะต้นไม้หนูรักพ่อตลอดตัวตั้งแต่หัวจนสุดปลายเท้าเลยกระต่ายน้อยสีน้ำตาลบอกพ่อ พ่อก็รักลูกตลอดตัวตั้งแต่หัวถึงสุดปลายเท้าของลูกเลย พ่อกระต่ายบอกพลางอุ้มกระต่ายน้อยเหวี่ยงสูงขึ้นไปเหนือหัว หนูรักพ่อสูงเท่าที่หนูกระโดดกระต่ายน้อยสีน้ำตาลหัวเราะชอบใจแล้วกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดไปกระโดดมา แต่พ่อน่ะรักลูกเท่าที่พ่อกระโดดเลย พ่อกระต่ายสีน้ำตาลอมยิ้มแล้วกระโดดสูงลิบจนหูยาวๆของมันแตะกิ่งไม้ กระโดดสูงจัง กระต่ายน้อยคิดว่ามันอยากจะกระโดดสูงเหมือนพ่อบ้าง หนูอะรักพ่อไกลไปสุดแม่น้ำเลย พ่อก็รักลูกไกลเลยแม่น้ำแล้วก็ข้ามเนินเขาไปอีก พ่อลูกมันก็ไม่ยอมกันเหมือนกันนะคะ ไกลจังเลยกระต่ายน้อยสีน้ำตาลคิดแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มง่วงนอนมากแล้วจนแทบจะคิดอะไรไม่ออก เมื่อกระต่ายน้อยสีน้ำตาลมองผ่านพงหนามออกไปยังความมืดอันกว้างใหญ่ มันก็คิดว่า คงไม่มีอะไรกว้างใหญ่ไปกว่าท้องฟ้าอีกแล้ว หนูรักพ่อตรงขึ้นไปจนถึงดวงจันทร์กระต่ายน้อยสีน้ำตาลบอกพ่อแล้วหลับตาลง โอ้โหไกลเหลือเกินช่างไกลจริงๆลูกพ่อกระต่ายพูด พ่อกระต่ายสีน้ำตาลจัดที่นอนใบไม้ให้กระต่ายน้อยนอนแล้วก้มลงจูบกระต่ายน้อยขอให้ลูกนอนหลับฝันดี จบหรือยังคะ ยัง จากนั้นพ่อกระต่ายก็หมอบลงใกล้ๆกระต่ายน้อยกระซิบบอกลูกพร้อมด้วยรอยยิ้มว่า พ่อน่ะรักลูกตรงขึ้นไปจนถึงดวงจันทร์และหนทางจากดวงจันทร์กลับลงมา จบตบมือให้ กระต่ายน้อยและพ่อกระต่าย ใครรักใครมากกว่ากัน อันนี้เด็กๆจะรู้ได้ไหมคะ รู้ได้ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบแบบเด็กๆเลย ลูกแขนกว้างเท่านี้ พ่อก็แขนกว้างกว่า
พอกว้าง
ลูกสูงเท่านี้ อันนี้คือสุดมือเนาะ พ่อก็ยังสูงกว่า ไกลกว่า สูงกว่า เท่านี้เองค่ะ เป็นการเปรียบเทียบให้เด็กเห็นง่ายๆ แทนคำพูดว่าพ่อรักลูกนะ แม่รักลูกนะ แต่ทำให้เห็น เห็นด้วยมุมของเด็กๆ เห็นด้วยวิธีคิดแบบเด็กๆ ถึงแม้ว่าลูกจะหลับไปแล้ว แต่ไม่รู้ ลูกกระต่ายไม่รู้ แต่เด็กที่ฟังอยู่ต่างหากที่จะรู้ว่าใครรักใครมากกว่ากัน ทีนี้มีกิจกรรม อาจารย์ชีวันก็ไปคิดกิจกรรมต่อเนื่องจากหนังสือเล่มนี้สนุกสนุกด้วย ไม่รู้เราแจก
ก็
แจกเอกสาร
แม่ต้องกลับด้านไงพับลงเสร็จปุ๊บกลับด้าน
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยแล้วมันจะดูก็
อืม
มี มี มี
เนี่ยได้แล้วแต่อันนี้กระดาษมันแข็งเออนั่นแหละ
อืม
ก็เอากระดาษเฉย
อาจารย์เคยไปอบรมที่ไหนมันวุ่นวายขนาดนี้ไหมเนี่ย
นี่ไง ไม่เหนียวอ่ะ
เดี๋ยวน้องเจ้าหน้าที่จะแจก เอกสารให้คุณครูนะคะ
เอากล่องเท เอาเนี่ยเอาไปใส่ ที่น่ารักนะปิงปองปิงปองนักแปลงคนละชุด
ทำชุดแม่ชุดเดียวอะ
เออเออลองชุดเก็บไว้เออ
แล้วชุดลูกเก็บไว้ ข้อดีของการมาสองคน
ได้
ฟองฟองฟอง
ปิงปองนักแปลงน้องชอบเนี่ย
ไม่น่ารักจังเลย
เออ
เหนียว
อืมไม่ของเล่นน่ารักแบบนี้
ไม่เอา
ของตัวเองไปไหนแล้วเอามาตั้งโชว์หน่อยดิ
ไม่โทรมายังไม่ได้ระบายสีเลย
ไม่เป็นไรระบายสีก็น่ารัก หน้าเหมือนจริงนะ อืม เออดีชอบเก็บ